วันนี้ครับเราจะมารีวิว SSL Fusion กันครับ สวัสดีครับกลับไปอยู่กับผมอีกครั้งนะครับอะตอมนะครับ แล้ววันนี้ครับเรามีของทีเด็ดของที่หลายๆ คนอยากจะเป็นเจ้าของมากๆ รวมถึงตัวผมเองเช่นกันนะครับ SSL Fusion นะครับ และในคลิปนี้นะครับขอขอบคุณทาง Vintage Studio นะครับที่ส่งเจ้าตัว SSL Fusion มาให้ลองยืมเล่นนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ปัจจุบันราคาอยู่ที่ 81,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเลยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงและเป็นฟังก์ชันทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเลยครับ เรามาดูหน้าตาของตัว SSL นะครับ Fusion นะครับตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาของมันก่อนเลยครับ เริ่มต้นจากทางซ้ายนะครับ ปุ่มแรกนี่เป็นปุ่ม Input Trim นะครับ เราสามารถเพิ่มลดนะครับ Input ที่จะเข้ามาในตัว Unit ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเพิ่มสูงสุดได้ที่ 12 dB และลดต่ำสุดได้ที่ 12 dB นะครับ ถัดมาเป็น High Pass Filter นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Low Cut นะครับ สามารถปิดก็ได้หรือจะเปิดไปที่ 30 นะครับ 40 และก็ 50 นะครับผม จากนั้นนะครับเป็นปุ่ม Vintage Drive นะครับ ก็คือการที่เราจะได้สัญญาณเข้าไปเนี่ยหรือให้มันเกิด harmonic มากขึ้นนะครับและทำให้เพลงของเราดูแบบ มีอะไรบางอย่างที่พิเศษน่าตื่นเต้นมากขึ้นด้วยนะครับ เราสามารถกดปุ่ม in นะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงสัญญาณมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็จะมี density ที่เพิ่มความเข้มข้นของ harmonic เข้าไปมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ ถัดมาครับผมเป็น Violet EQ นะครับ ซึ่งตัวนี้เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ย เราสามารถใช้ได้อยู่ 2 band คือย่านต่ำและก็ย่านสูงนะครับ ซึ่งย่านต่ำเนี่ยมีให้เลือกที่ 30 เฮิรตซ์ 50 เฮิรตซ์ 70 เฮิรตซ์และก็ 90 เฮิรตซ์นะครับ เพิ่มได้สูงสุดที่ 9 dB ลดได้ต่ำสุดที่ 9 dB เช่นกันนะครับ ถัดมาเป็นย่านสูงครับ ย่าน High ปรับไปที่ 8K Hz 8,000 12,000 16,000 และก็ 20,000 เฮิรตซ์นะครับ เพิ่มสูงสุดได้ที่ 9 dB และลดต่ำสุดได้ที่ 9 dB เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับเป็น High Frequency Compressor นะเมื่อเรากดเปิดปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Compressor ในเฉพาะย่านสูงนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้ง Threshold ได้ว่าจะให้ Threshold อยู่บริเวณไหน ก็คือจุดที่ให้ Compressor เริ่มทำงานนะครับ และก็มี Crossover ด้วย ซึ่งจะให้จัดการที่ย่านความสูงย่านไหนขึ้นไป เริ่มที่ต่ำสุดที่ 3,000 เฮิรตซ์นะครับ ไปจนถึงสูงสุดที่ 20,000 เฮิรตซ์นะครับ และถัดมาเป็น Stereo Image ครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 อันก็คือ Space กับ Width ซึ่งโดยปุ่ม Space เนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับการกำหนดความกว้างของย่านต่ำเนาะที่อยู่ใน side เนาะคือเราจะให้มันกว้างขึ้นไปอีก หรือบีบมันแคบลงมานะครับ ส่วน width ตรงนี้นะครับเป็นจัดการในย่านกลางย่านสูงแหละที่อยู่ข้างๆ ว่าจะให้มันกว้างขึ้นไปอีก หรือให้มันแคบลงมาได้นะครับ ถัดมาเป็นปุ่ม Output Trim ครับ ก็คือจัดการความดังสุดท้ายเนี่ยก่อนส่งออกจากเครื่องนี้ไปนะครับ และจะมีปุ่ม Transformer ครับช่วยเพิ่ม Harmonic เข้าไปอีกนะครับ ตรงนี้เป็น Custom ของ SSL ด้วย แล้วก็จะมีปุ่ม Insert ครับ เราสามารถเอาฮาร์ดแวร์ตัวอื่นมาต่อเชื่อมตรงนี้อยู่ในโหมด Insert ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี Pre EQ ก็คือกำหนดให้ Insert ที่เข้ามาเนี่ยกดแล้วจะเอา Insert มาแทรกระหว่างตรงนี้ครับ ก่อนนะครับ ก่อน Wireless EQ แต่ถ้าเราไม่เอาปุ๊บนะครับ มันก็จะไปอยู่หลัง EQ แทนนะครับ และปุ่มสุดท้ายเป็นปุ่ม Bypass นะครับ สีแดงก็คือไม่ใช้งานเครื่องนี้นะครับ พอเรากดสีแดงออกก็จะเป็นการที่ให้เครื่องนี้ทำงานนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็มีปุ่มพิเศษอีกนะครับ ซึ่งเขาเก็บเป็นความลับมาตั้ง 2 ปีตั้งแต่ลงขายและเพิ่งมาบอกเรานะครับ นั่นก็คือโหมด LMC นะครับ เราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ครับ High Frequency Compressor เนี่ยด้วยการกดปุ่ม In ค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนหรือยัง ปั๊บ เปลี่ยนเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหม เปลี่ยนเป็นสีขาวก็จะกลายเป็น Listen Mic Compressor นะครับ โดยปุ่ม Threshold ก็ยังเป็นการกำหนด Threshold เหมือนเดิมนะครับ แต่ปุ่ม Crossover ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม Blend Knob นะครับ ก็คือการผสมผสานระหว่างสัญญาณปกติกับสัญญาณ Listen Mic Compressor นะครับ ก็คือการทำ Parallel Compression นั่นเอง ทำได้ด้วยปุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีอีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ่ม Insert นี้นะครับ เราสามารถกดค้างได้ด้วยเช่นกัน จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ สีฟ้าจะเป็นการสั่งงานในอุปกรณ์ที่เอามาต่อกับเจ้าตัว SSL ตัวเนี้ยให้ทำงานในโหมด Mid และ Side ก็เหมาะมากเลยครับกับการที่เอา EQ มาต่อเนาะ แล้วก็สามารถกดได้ด้วยว่าจะให้มันอยู่ตรงก่อนตัว Stereo Image หรือว่าอยู่หลัง Stereo Image นะครับผม และสุดท้ายยังไม่พอครับ ปุ่มสุดท้ายเรากดค้างได้ครับ จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาวนะครับ อันนี้หมายความว่าสีขาวนี่คือ bypass ปกติแหละ แต่ว่าการ bypass สีขาวยังสามารถปรับปุ่ม Input ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดการ bypass สีแดง ปุ่มทุกปุ่มไม่มีผลอะไรเลยเมื่อเราปรับเล่นนะครับ และเดี๋ยวครับผมจะลองใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นตัวอย่างในการจัดการกับเพลงให้ดูนะครับ ว่าจะสามารถทำออกมาได้เสียงแบบไหนบ้างนะครับ มาครับเรามาลองใช้เจ้าตัว SSL Fusion กันครับ เปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ผมจะมาใช้โหมด Vintage Drive ก่อน กด in เข้าไปนะฮะ นี่ผมเพิ่ม Drive มาสุดๆเลยนะฮะ ปุ่มสัญญาณก็จะเข้ามา ผมจะ Drive นะครับ
โบกโบยโชยกระนำ
มากขึ้นอีกด้วยใช้การปุ่ม Input Trim นะครับ
หนุ่มคนดำคิดถึงแฟนเคยแหนห่วง
ดันไปฮะ
แม้จะถูกเธอคนนั้นเขาหลอกลวง
ให้มันติดแดงๆหน่อยๆประมาณนี้
ยังเป็นห่วงเฝ้าคอยห่วงทุก
ทีนี้ผมจะ Match Level กันนะครับ
เวลา ชายคนนี้บุญไม่มีศักดิ์ศรีต่ำคนมีกรรมแสนลำบากหนักหนา
เปิดปิดเท่ากันนะฮะ จะได้ดูว่า Drive มีประโยชน์ยังไงบ้าง
ไม่รู้กรรมเวรหรื อชะตา เกิดมาช่างลำบากเอาเหลือทน
ลองเลือก Drive อีกทีหนึ่งนะครับ
ด้วยขัดสนคนรักเขาไกลจาก ขอจงฝากตามสายลมว่าคิดถึงขอทั้งสองความรักจงดูดดึง จงซาบซึ้งชั่วกาลละนานเอ่ย ขอเทวาจงบันดลช่วยข้าเถิด อย่าได้เกิดคำว่ารักหนักซ้ำสอง
ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมา ตื่นเต้นมากขึ้น
อย่ามีน้ำตาว่าไหลนอง
ต่อไปมา EQ ครับ
เราทั้งสองนับวันจะจากไกล เธอบ่มาไกลหนีไปบ่มาลำเว้นหรือกำบักตายบักตายคงเพียงใดแต่คิดหาม สุดจะช้ำดวงแด ผู้รักแท้เจ้าแปลเปลี่ยนไป สาวคนดีแฟนพี่เขาจากไกล เธอเอ้ยสุดหัวใจพี่ตรอม ตรม ลมพันตองไปตองดังยาวคิดฮอดสาวผู้หูคิดฮอดผู้บักอ้ายผู้เขาได้แต่งงาน นั่งอยู่บ้านความสุขผ่านระทุนหัวส่วนว่าตัวของผมได้นั่งลงงงคือบา
เพิ่มเสียงแหลมนะฮะ ทีนี้เรามาลองใช้ High Frequency Compressor นะฮะ
ลมพัดโบกโบยโชยกระหน่ำ หนุ่มคนดำคิดถึงแฟนเคยเห็นห่วง แม้จะถูกเธอคนนั้นเขาหลอกลวง ยังเป็นห่วงเฝ้าคอยห่วงทุกเวลา ชายคนนี้บุญไม่มีศักดิ์ศรีต่ำ คนมีกรรมแสนลำบากหนักหนา ไม่รู้กรรมเวรหรือชะตา เกิดมาช่างลำบากเอาเหลือทน ด้วยขัดสนคนรักเขาไกลจาก ขอจงฝากตามสายลมว่าคิดถึงขอทั้งสองความ
ไปโหมด Stereo Image ครับ
รักจงดูดดึง จงซาบซึ้งชั่วกาลละนานเอ่ย ขอเทวาจงบันดลช่วยข้าเถิด อย่าได้เกิดคำว่ารักหนักซ้ำสอง อย่ามีน้ำตาว่าไหลนอง เราทั้งสองนับวันจะจากไกล
Transformer ครับ
เธอบ่มาไกลหนีไปบ่มาลำเว้นหรือกำบักตายบักตายคงเพียงใดแต่คิดหาม สุดจะช้ำดวงแด คู่รักแท้เจ้าแปลเปลี่ยนไป สาวคนดีแฟนพี่เขาจากไกล เออเอ้ยสุดหัวใจพี่ตรอม คม ลมพันตองไปตองดังยาวคิดฮอดสาวทุกหูคิดฮอดผู้บักอ้ายผู้เขาได้แต่งงาน
ลดแหลมลงนิดนึง
นั่งอยู่บ้านความสุขผ่านได้ทุนหัวส่วนว่าตัวของผมไป
เพิ่มเบสนิดนึงฮะ
นั่งลงห้องคือบา
High Pass ลง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับเพลงนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ SSL Fusion ผมว่าหลายๆคนก็คงอยากจะได้ผมเองก็อยากจะได้มากเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นฮาร์ดแวร์ที่แบบเป็น Mastering Grade เนาะเป็นฮาร์ดแวร์ที่แบบหลายๆคนอยากจะเป็นเจ้าของมากแล้วก็ห้องใหญ่ๆหลายห้องก็มีติดไว้นะครับฟังก์ชันมันครบเครื่องมากเลยได้ชื่อว่า Fusion Fusion ก็คือการผสมผสานเนาะซึ่งตัวนี้มันมีหลายอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นโหมด Vintage Drive นะครับ Violet EQ High Frequency Compressor หรือว่าเป็น Listen Mic Compressor ก็ได้ รวมถึงมี Stereo Image ด้วยนะครับ Space แล้วก็ Width นะครับ รวมถึงมี Transformer อีก คือแบบ unit เดียวเนี่ยแล้วมันแบบผสมผสานอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับ ซึ่งแต่ละฟังก์ชันของการใช้งานเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างดีเลยนะครับ แต่โหมดที่ผมชอบมากที่สุดคือโหมดอะไรรู้ไหมครับ Stereo Image ครับ เพราะว่ามันเป็นการปรับที่แบบ plug-in ให้ไม่ได้ ผมพยายามจะไปลองทำตามเนาะก็ให้ไม่ได้ ก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่เคยลองจับเจ้าตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าImage ในการทำในแบบ plug-in มันก็ดีนะ แต่พอมาเจอของจริงตัวเนี้ยเฮ้ยโคตรดีเลยนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองกับเจ้า plug-in SSL เองที่ทำออกมาในตัว Stereo Image นะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเหมือนนะ แต่ถ้าเหมือนนี่ก็คือโคตรดีเลย คือผมจะชอบมากๆเลย และถัดมาครับที่ผมชอบก็คือ High Frequency Compressor เฮ้ย มันกดยังไงแล้วมันก็ไม่ทู่อ่ะ คือแบบย่านที่กระแทกกระทันยากที่มันบาดหูอ่ะ มันหายนะ แต่ยังมีความโปร่งอยู่ แต่ถ้าเป็น plug-in อ่ะ ผมใส่เข้าไปนี่คือเพลงทู่เลยอ่ะ คือทู่แล้วแบบโอ้โห พออยากจะให้มันแหลมขึ้นมาหน่อย อยากจะให้ดูแบบโปร่งขึ้นมาหน่อย ก็รู้สึกกลับมาบาดหู แต่ตัวเนี้ย High Frequency Compressor ทำออกมาได้เจ๋งอะเจ๋งอะผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ และอันที่3ที่ผมชอบก็คือ Violet EQ ซึ่งมันเป็น EQ ที่แบบเฮ้ยนวลนะ มีความเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันก็มีแค่2 band นะเนาะก็ถ้ามันมี4 band เหมือนตัว 500 ซีรีส์นี่น่าจะ จัดเต็มกว่านี้นะครับ ผมว่าจะสนุกมากขึ้นกว่านี้จะจัดการย่านได้ดีกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ในส่วนของ Transformer ก็เป็นส่วนที่ดีเลย คือผมกดลงไปแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันแบบมีความชัดมากขึ้น เสียงร้องดูแบบขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึง มีความชัด มีความโฟกัสมากขึ้นนะครับ ส่วนในโหมด Drive นี่ก็เป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งเลยที่ช่วยให้เพลงของเราดูแบบสร้าง harmonic ขึ้นมาได้นะครับ และในโหมด Insert ก็เป็นโหมดที่ดีเลยนะครับ ถ้าใครมีฮาร์ดแวร์มาต่อเนาะ ซึ่งถ้าเราต่อคอมเพรสเซอร์ก็ใช้ Insert ปกติได้เลย แต่ถ้าเกิดใครต่อ EQ มาต่อเราก็สามารถเลือกที่จะใช้ในโหมด Mid Side ได้อีกด้วย ก็จะครบเครื่องมากขึ้นนะ มี Fusion แล้วก็มีEQ อีกสักอันหนึ่งนะครับ เรามาจัดการในด้าน Mid Side ผมว่าน่าจะครบเครื่องแล้วสำหรับตัวเจ้า SSL Fusion ตัวนี้นะครับ ถ้าถามผมแล้วอยากได้ไหม ผมอยากได้สิครับ งั้นเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ผมมีคอร์สนะครับ ตอนนี้มีด้วยกันอยู่ 4 คอร์สนะครับ เดี๋ยวจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสนใจจะลงทุนกับตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ mix เสียงนะ ผมก็มี Total Mixing นะครับ Full Total Mixing Back to the Future Mixing นะครับ แล้วก็ Vocal Mixing เนี่ยแต่ละคอร์สเนี่ยมีนักเรียน100กว่าคนขึ้นทั้งนั้นเลย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนที่ลงเรียนแล้วอยากลงเรียนอีกก็มีหลายคนที่เหมาผมทุกคอร์สไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็เป็นคอร์ส Mastering ด้วย Ozone 9 นะครับ Ozone เนี่ยเป็นปลั๊กอินในการทำ Mastering ที่แบบถือว่า top แล้วล่ะครับผมในการทำ Mastering ออกมาให้ดี และถ้าเกิดใครอยากจะ Mastering ออกมาได้ดีมากขึ้นเนี่ยผมแนะนำเลยคอร์ส Ozone 9 นะครับ Mastering ตัวนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนักเรียนของผมทุกคนนะครับที่สนับสนุนผมอย่างสม่ำเสมอ และหลายๆ คนก็ซื้อคอร์สเพิ่มอีก ลงเรียนแล้วลงเรียนอีกนะครับ แล้วก็ถามผมว่าจะมีคอร์สใหม่ๆ มาอีกเมื่อไหร่ มีแน่นอนแหละครับ ภายในสิ้นปีนี้และปีหน้าจะมีคอร์สออกมาอยู่อย่างเรื่อยๆ เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมเลยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมขอขอบคุณผู้ที่เลี้ยงกาแฟผมอย่างเป็นทางการมากๆเลยครับ และเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ